สองเลื่อมรายวันพร้อมดิวิมาราท่านผู้ชมครับและฉากนี้พบและสัมผัสกับน้องแป้งวนาลีพร้อมด้วยน้องสาวคนที่สี่สโนสุดที่รัก
บอกที่แก ไม่แก่ขี้เล่เหลือเกินกราบมวลยาเมอ นะขอเชิญผู้ชมหญิงชาย อุ้ยน้องแป้งบอกจริงอะบอกจริงอะพูดออกจากใจ เด้งดีเด้งดีเนื้อใครแม่เรื่องบันทายไม่แพ้ใครทูลหัว
เอาสายหน่อยแล้วฮะ นี่โอ้โห
ไป
จะมีบ้างไหม ชายใดจะรีบจับจอง
สุดยอด
อนุเนียนะรอ พี่น้องจะต้องสุขี
ยังไงออกเหล็กตายหยุด
หน้ามนจะได้ไหนดี
ทำไมคะลูก
รอด้วยแถมดูสวยดีถ้าพี่ปานีจะเล่นที่นี่นานนาน
เอาฮะฮะฮะนี่ ฮะ เดี๋ยวนะ รับรางวัลก่อนจ้าโอ้โหขอบคุณคุณพี่
มานี่ก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับสองสาวนะครับ
เอา
ขอบคุณค่ะ
รีบๆเล่นเข้า ซิลิโคนกูเย็นไปหมดแล้วเนี่ย
ช้าไปหมดแล้ว
หนาวสวัสดีนะคะพ่อแม่ชาวสิงห์บุรี
ใช่
มาดูตัวตอแหลกันนะคะ อันนี้ไปถามแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อภิพาทรับร้องให้หนูนะจ๊ะ
ดินแดนอาถรรพ์ทำทองเป็นเขตปกครองตะเข้
เหนื่อยสิมึง หายใจก่อน
เลื่อมรายวันคนนี้ช่างมีเสน่ห์นิสัยก็แก่กากันนะ
เจ้าวิมาลา หน้าตาสลวยรูปร่าง
เมื่อกี้เห็นใช่ปะ
อะไรอะ
เห็นใช่ปะที่เหนื่อยๆเนี่ย
อ๋อต้องอ๋อมันจะเป็นต้องไวๆขนาดนั้นเลยเหรอ
ปากแดงแต่ร้องหวานเชียว
อ้าวได้ดิค่ะ เจ้าวิมาลาเฮ้ยหน้าตาสลวยรูปร่างสำรวยแม่งามโผล่ ไปสองเราสุขีแล้วยังมีคู่ไว้รวมหัวสมโตสุขสันต์ที่โต น้องกันดีและไม่ตีไม่ด่ามีผัวชื่อชาละวัน เลิศมาก
อย่างนี้แหละเจ๊
เลิศเกิน
เรา เสียที่แบบสวยมากอ่ะ
ในดินแดนอาถรรพ์อ่ะใช่
ก็ไม่อยากจะพูดนะว่าเราสองคนสวยที่สุดในดินแดนนี้อ่ะ
ใช่ก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่แล้วว่าฉันสวยสุดจ้า
ฉันสวยสุดจ้า
สวยสุดกว่าค่ะเนาะ
อ๋ออย่ามาจ้า
ไปอะเอาไปอะเอาไป จริงๆเราอะรักกัน
ใช่
เราเรื่องผัวเราดีกว่า
อ๋อนี่พี่
อะไร
ฉัน
ฝันว่า
ฉันขึ้นไปบนเมืองมนุษย์
โอ้ยตายแล้วทำไมอะ
แล้วฉันฝันไปขึ้นไปบนเมืองมนุษย์แล้วฉันเห็นพี่ชาละวัน
ผัวเราเนี่ยนะ
ผัวเรา
ทำไม
ฉันเห็นรถ10 ล้อชนตายไปเลยพี่
แล้วตอนนี้ก็ตกกระเปรี้ยวไปไหนบ้างอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
แต่จะว่าไปนะ
ยังไงอะ
ก็อีตะเข้เล็กๆน้อยๆนี่ฉันไม่เข้าใกล้พี่ชาละวันฉันเลยนะ
ฉัน
ดูของฉันนะ ฉันดูแลของฉันอย่างดีฉันไม่ให้เข้าใกล้นะฉันใครมองตามตามตบ
ฉันก็ห่วงเหมือนกันไหม
ฉันคัดมาเองเลย
คนเดียวกันแล้วผัวก็หล่อ
จระเข้ นางไหนก็แล้วแต่ ที่อยู่ในถ้ำทองอาถรรพ์
แล้วมีสองคน
ไม่มีใคร
แล้วเราสวยที่สุด
เรียบร้อย
อีชิบหาย มึงไม่เห็นไงเนี่ยกูพูดอยู่เนี่ย หูมีสี่หูปากมีสองปากมึงควรจะพูดให้น้อยกว่ามึงฟังก่อนสิ
แม่จ๋า เมียฉันเนี่ย เรียบร้อยดุจผ้าพับไว้ โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่ ที่เดินทางมาจาก ตลาด ไทยแลนด์
ว้าว
ขอบคุณครับแม่ยาวขอบคุณพี่จ่าเอด้วยนะครับ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแม่ครับ รักลูกอย่างนี้นานๆแม่โอ้ แม่มือนิ่มจังเลยแม่ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาเมียฉัน <laughs> เมียจ๋า
พี่หล่อที่สุดฉันก็
ว้า
พี่ อุ้ยเก่งด้วยพี่ชาละวันทำไมพี่เป็นอย่างนี้ล่ะพี่เป็นไรอ่ะ
พี่จ๋า
มีจังหวะอะไรให้พูดบ้างไหม
พี่ชาละวันก็พี่ไม่บอกฉันนะว่าต้องพูดแบบไหนอ่ะ
ก็พวกฉันคิดถึงพี่อ่ะ
คือพี่
พี่มาดุฉันพี่ก็จะเสียใจไปเหมือน
โอ้พี่แล้วฉันนะ ฉันก็
ขอโทษ
กันอย่ามาเด็
เสียใจนะพี่ไปอยู่มนุษย์นะ
พี่ดุฉันนะพี่ทำอย่างเงี้ย
แล้วพี่มาด่าพวกฉันทำไมอ่ะพวกฉันก็
คือว่า
พี่ไม่ให้เกียรตินะถ้าคนอื่นเขามามองฉันนะว่าฉัน
รู้สึกดีกับพี่ไหมอ่ะพวกฉันก็รักพี่ไหมอ่ะทำไมพี่ถึงมาทำอย่างนี้กับฉันอ่ะ
เดี๋ยว มึงเอาอะไรแทงตัวเองอ่ะ มึงเอาอะไรแทงตัวเอง
กูต่อยลิ้นปี่ตัวเองกูจะตาย
อ๋อ
ตายง่ายจัง
ขยันหยอกพี่ชาละวันน่ะ
นี่แม่เลื่อมรายวันแม่วิมาลาที่สุดแห่งยอดดวงใจพี่
เฮ้ยบ้า
วันนี้พี่มาเนี่ย
อะไรอะ
พูดสั้นๆเลย
ว่า
จะขึ้นไปบนเมืองมนุษย์
เฮ้ยนี่มันได้ยังไงกันนี่หว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะมนุษย์อะไรนะพี่ของคนหัวเนี่ยตีนขาดเลยแล้วพี่เลือกอยู่ยังไงอะฉันเห็นพวกอีดอกคนไม่ดีอยู่พี่ทำอย่างนี้บอกคนฉันแย่มาก
มึงอมไว้นะฮะ และมึงไม่ต้องพูดอะไรกันเลยนะ อมเอาไว้อมเอาไว้ อมเอาไว้แน่แหละ นี่แหละลูกชิ้นเนื้อหมา อมเอาไว้ เนื้อหมู
ไอ้เลว
เนื้อหมู เอานะพี่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่มา
จริงเหรอ
ไปหนึ่งกับหนึ่งไปหนึ่งไม่มีกับสองกับสามอย่างแน่นอนสัญญา
พี่สัญญานะ เอารังเกียจเหรอรังเกียจเหรอ
ทำงานนะ
สัญญา โอ้เมียจ้าเมียจ้า
ป้า
วันนี้ขอลาเมียเที่ยว พี่ไป แน่ๆแค่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะ
แล้วจะกลับมาเกี่ยวเมียข้า
จงอย่าลวนเล ทะเลทลาย อย่าแวะที่ไหน เลยนั้น อย่าปล่อย อย่าปล่อย
อีแบงค์
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
อีแบงค์
อะ
กูหยุดมาหลายเดือนแล้วนะ
ทำไม
อย่าทำแบบนี้
อย่าปล่อยให้น้องรอนานอย่าให้น้องหวันผวา
เมื่อพี่จะไป ก็รีบไป กลับมาไวๆนะพี่
เดี๋ยวจะรีบกลับมา
น้องจะรออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูไม่ได้ไปตายนะเนี่ย
เสียใจอะผัวขึ้นผัวมนุษย์อะ
กูไป ข้างบนเมืองมนุษย์กูออกไปเที่ยวเล่น
น้องจะ รออยู่ตรงนี้
จังหวะ
รอพี่กลับมาที่คูห
ไปเที่ยวนอกคำพี่อย่าห่างไกล
พี่จะรีบไปรีบมา
เจ้าชาละวันลาเมียรักเลื่อมลายวันพร้อมด้วยวิมาลาทั้งสอง ไม่อยากให้ผัวไปเลยครับรักเหลือเกิน ว้า
ขอโทษ บอกดีๆกูก็เข้าแล้วเอากระผูกไปด้วย